สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาไปดูห้องนอนนะคะของเรานะคะ อันดับแรกนะคะคือ เตียงนะคะอุ๊ยอุ๊ยสวัสดี นี่นะคะ อันนี้คือตู้นะคะ แล้วก็เตียงค่ะ นี่เตียงโอ้ยใครไม่จัดเก็บเนี่ย เออ นี่ค่ะโอ้โห อันต่อมานะคะจะเป็น ห้อง อันนี้ไม่เคยเก็บเลยอะ สำหรับวันนี้นะคะ ห้องนอนเอ้ยอย่าพึ่งค่ะลืมลืมลืมค่ะ อันนี้ค่ะอย่าพึ่งปิดคลิปค่ะอันนี้คือตุ๊กตาหมาของพี่หนูเองค่ะ พี่หนูนอนตรงนี้ค่ะ พี่หนูไม่ชอบนอนบนเตียงค่ะชอบนอนในพื้นค่ะ อันนี้ก็ผ้าโดเรมอนแล้วก็หมอนนะคะ แค่นี้ขอจบคลิปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ